แมวกินตับย่างได้ไหมคะผมเห็นหลายคนซื้อเป็น หลายเป็น10ไม้เลยนะถามว่าไปซื้อให้ใครนะไปซื้อไปกินเองนะซื้อให้น้องหมาน้องแมวนะ ในตลาดก็ มีโครงไก่ใช่ไหมครับมีตับปิ้งนะที่ขายดีนะ นี่เป็นนิยมฮิตมากในตลาดนัดที่ถามว่าขายดีเพราะ ที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปส่วนใหญ่นะครับครับตับย่างมีรสชาติถูกปากเราใช่ไหมครับ คือเขาหมักพวกรสดีพวกผงชูรสอะไรมาด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นอันตรายระดับหนึ่งนะครับสำหรับน้องแมวนะครับ เพราะว่าเขาจะมีโซเดียมเยอะนะครับแล้วก็ซีอิ๊วซอสใส่ทุกอย่างเลยนะ ที่เราหมักนะครับเราหมักเองก็เป็นอย่างนั้นนะเวลาเรากินปีใหม่หมูกระทะกันใช่ไหมครับ ก็จะหมักทุกอย่างในเครื่องปรุงนะฮะ <laughs> พ่อครัวหัวป่าทั้งหลายนะครับใส่เต็มที่ให้อร่อยไว้ก่อน แต่โดยปกติแล้วตับนี่ผมแนะนำให้ทานน้อยๆมีฟอสฟอรัสสูงซึ่งจะไปดึงแคลเซียมใน กระดูกของน้องหมาน้องแมวออกไปนะครับเวลากินฟอสฟอรัสผ่านเข้าไปในกระเพาะอาหารเนี่ยถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดใช่ไหมครับก็จะไปดึงแคลเซียมที่อยู่ในกระดูกออกมา แล้วก็ดึงออกไปจากร่างกายทางอุจจาระนะครับบางทีก็เอาไปทางปัสสาวะได้นะครับทำให้น้องนี่กระดูกผุได้นะครับที่สำคัญเนี่ยจะดูดซึมพวกวิตามิน A ออกไปด้วยนะครับ วิตามิน A ก็จะมีผลกับอะไรครับเหมือนในคนเลยครับมีผลกับตากับผิวหนังนะครับ ขนจะไม่สวยนะครับไม่มันไม่มีลักษณะของความ สดใสเปล่งปลั่งความชายนี่นะครับ ก็ลดให้กินน้อยๆนะกินได้นะแต่ให้กินเยอะ ทางที่ดีถ้าจะให้กินก็ ปรุงเองนะครับปิ้งเองเนาะนิดนึงนะครับไม่ให้กินเยอะ